ตาลุกวาว กิ๊บซี่ สวยและรวยมาก อวดรถหรู ราคาชวนอึ้ง ยืนหนึ่งเรื่องความเซ็กซี่ตลอดกาลจริงๆสำหรับสาวร่างเล็กเกิร์ลกรุ๊ปกิ๊บซี่ วนิดา แม้สาวกิ๊บซี่จะเข้าเลข 3 แล้วแต่ความสวยเซ็กซี่ไม่เคยลดลงเลย และไม่มีแค่ความสวยเท่านั้นเพราะสาวกิ๊บซี่นั้นรวยมากเช่นเดียวกันเพราะนางนอกจากจะมีงานในวงการบันเทิงแล้วเธอยังมีธุรกิจอีกหลายอย่างล่าสุดสาวกิ๊บซี่ก็ต้องทำแฟนๆตาลุกวาวกับภาพที่เธอถ่ายคู่รถคันหรูคู่ใจกับป้ายทะเบียนใหม่ที่สั่งทำเองกับมือคาดว่าราคาไม่เบา แต่จะเหมาะสมกับรถหรูของเธอจริงๆเพราะเป็นยานยนต์ในฝันของใครหลายๆคนอย่างโรลส์รอยซ์ที่ราคาไม่ธรรมดาไม่ต่ำกว่า 8 หลักอย่างแน่นอน